ครับสวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสครับอยู่กับชะวูรัมย์ฟาร์มครับ ครับนี่เช้าเช้าพาลูก ตื่นแต่เช้าเช้าครับให้หญ้าวัวครับ ครับ แต่เช้าเช้าครับ ให้ลูกลูกเปิดน้ำเปิด เปิดน้ำใส่ยาใส่อะไรวัวครับ ให้เจ้าเอ็กเอ่อโดครับ กินหวานคนเลยครับวันนี้ ให้เขากินยาหน่อยหนึ่ง
ยังไม่ไปยกใช่ไหม
เออก็ไปทำมา ครับนี่เจ้าโด เจ้าเอ็กครับบีมเอ็ก กินหัวหานคนเลยครับ ลงตัวมากครับ กินเลย ครับนี่ สายเนื้อปรับ สภาพ ราคาวัวเอามาปรับแต่งเอาครับดูทิศทางเลยครับ สายเนื้อนี่ติดท้องมาแล้วครับวัว ยังไม่ได้ซาวดูตัวดำเดี๋ยววางก่อนจะซาว ว่าผสมมาแล้วครับ นี่เจ้าเงินใกล้แล้วใกล้คลอดแล้วครับเดี๋ยวมารอลุ้นผลงานเขาใส่จริงเอาไว้พ่อร้อยครับ ครับ กับชูรัมฟาร์มครับ นี่ครับสายเนื้อบีดมาสเตอร์อีกตัวครับ ใจโลกมหาศาลเลยครับตัวนี้ ก้าว กินยาไปแล้ว ผอมๆหน่อยช่างไม่ได้ครับ วัวท้องกินเยอะไม่ดีครับ คลอดยาก ครับนี่ก็ พอเล่อะจานเล่สายเนื้อ ครับงั้นก็ขอจบวิดีโอคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ